ตัวนี้เป็นฝายตัวที่สองนะครับ ที่ สร้างโดย นักเรียนโรงเรียนจิตอารี จริงๆแล้วเป็นฝายตัวแรกที่เขาสร้างนะครับแต่ว่าเป็น อยู่ตัวที่สองนับ ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ น้ำเต็มฝายอีกเช่นกัน น้ำเต็มมาก สวยงามมาก อันนี้คือผมอยู่ตรงกลางน้ำ กลางน้ำของ ฝายตัวแรกนะครับ แล้วก็ ด้านนี้คือ ฝายตัวที่สองนะครับ น้ำล้น น้ำล้นทั้ง สองข้างนะครับ แล้วนี่คือระดับน้ำที่ ถ้าเรามองขึ้นไป เราจะเห็นว่า ระดับน้ำนั้นสูงครับ ระดับน้ำสูงมาก เกือบถึง เกือบถึงเอวได้นะครับถ้าคนตัวเตี้ยๆก็เกือบถึงเอว อันนี้ระดับน้ำสูง นะครับท่วมไปยังถึงฝายตัว ที่อยู่ต้นโซนต้นเขต สองทับหนึ่ง สองทับสองเลยครับ น้ำเต็มตลอดในช่วงนี้ นะครับ ก็ถือว่า ฝายสองตัวนี้ ทำงานได้ผลดีมาก นะครับนี่น้ำเต็มตลอดนะครับ มีต้นไม้ล้มด้วย นะต้นไม้กลางทางนั้นล้มอยู่นะครับ อันนี้ฝายข้างบนนี้มีการ พังบ้างเล็กน้อย เนื่องจากน้ำคงจะล้นมากๆนะครับก็เดี๋ยวคงต้องซ่อมได้ตรงนี้นะครับ